ทานโทษครับจิ๋ม จิ๋มบึ้งวะ จิ๋มจิ๋มจิ๋มงอนปะเนี่ยไม่งอนนะ จิ๋มจ๋าเราร้องเพลงเกี้ยวกันได้ไหม
ได้
อืม โควิดไม่น่ากลัวกลัวอีเหี้ยเนี่ย
เจ็ดเจ็ดวันยังไม่อันตรายเท่าอีนี่เลยไง
เราเพลงคู่ โอเคไหมคะ
โอเค
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
มันตั้งใจจะจะร้องเพลงคู่กับมึงหรือเปล่า
ไม่รู้เออดาวหน้าอีเหี้ยนี่ไม่ถูก
ผมต้องตั้งสติต้องตั้งสติ
ถ้าเล่นดัมมี่กับอีนี่นะกูไม่รู้อีนี่เขาอมหรือตีปี้กูเนี่ย ไม่เล่นเด็ดขาดโอเคนะคะ บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีมี่มึงมึงเห็นกูเต้นป่ะ กูนี่เต้นไหลแทบหลุดเลยนะ มึงร้องมึงร้องอ่ะร้องอ่ะเข้าสิงว่าเสียงเข้าแล้วโอเคแต่ให้มันมีอารมณ์ร่วมหน่อย
ไม่มีอารมณ์
เออ
อารมณ์อารมณ์ร่วม
ร้อง ร้องแบบมีอารมณ์อ่ะ มึงร้องไปไหมเนี่ย
เป็น
เออเนี่ยกูร้องเนี่ยกูมีอารมณ์แหละ มึงร้องแบบ
มีอารมณ์
ร้องได้ไหม
ร้องได้
ร้องแบบ
มีอารมณ์
เยี่ยม เข้าใจนะ บ้านบ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อเอ้า
โอ้ย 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 มีอารมณ์ โอ้ย
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ มีอารมณ์เนาะ
โอ้ย โอ้ย มีอารมณ์จังเลย โอ้ย ไม่ไหว
โอ้ย ไปไปมีอารมณ์ที่อื่นไป แต่กูอยู่กูไม่ใช่ลุงพล ไปอีไปมีอารมณ์ในห้องน้ำไปมึงกลับไปพี่ใหญ่จัดการลงไปแล้ว
เอ้ยมึงมึงเอาของมึงไปด้วย บ้านของพี่ทั้งนั้นเอาอีเหี้ยไม่สนใจกูเลยเอาไปเลย
ขับรถไฟเลย
ผายตูดยังกระมังซักผ้าในงานจุก
อะยังไงเอาใครก่อน
เอาใครก่อนคะ
โอ้โหแล้ว ไอ้หาลิเกคณะนี้แจ่มๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเอาสีฟ้ามาดีกว่า
หนูละคะ
เออ อืม ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูละคะ
จ๊ะ
ชื่อจิ๋มเบลเลอร์ค่ะ
อ๋ออีกคนเมื่อกี้จิ๋มธรรมดา
ใช่ค่ะหนูจิ๋มเบลเลอร์เลยค่ะ
จริงอ่ะ
จริงค่ะจริง
สงสัยลักษณะจะไม่เบลอเทอร์แล้วล่ะ
ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะ
สงสัยจะเล็กน้อยถึงปานกลาง ร้องเพลงสักเพลงได้ไหม
ได้ค่ะได้
เพลงของสายันสัญญากับพุ่มพวงดวงจันทร์
เพลงอะไรอะคะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นเงาเสียงของสายันน้องเป็นเงาเสียงของพุ่มพวง
ได้เลยค่ะได้
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรไม่ต้องเอามาฝาก
แล้วรักกูว่าไม่ได้รักกองป่าที่ให้ลำบากลำบากทำไม
แต่ตอนนี้พี่เดือดร้อนขอยืมเงินห้าร้อยได้ไหม เรารักกันไม่ได้หวังกอบโกย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะไปกันเอาทำไม อะไรเนี่ย
จะเขียนคิ้วถาวรได้เหรอ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวเอาตัวโน้นบ้างตัวโน้นบ้างเออ
ไม่เอาแล้วเข้าไปข้างในดีกว่า
เอา
ทิ้งเลย
แหมเริ่มตอแหลแม่มึง ชื่ออะไรวันนี้
ขา
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อจิ๋มเบลอเธอ ชอบ
ไอ้ลิเกคณะนี้ไม่มีมุกใหม่ๆเลยนะ
ไม่มี
เดี๋ยวร้องเพลงคู่กันสักเพลงหนึ่งอย่าให้แพ้คู่เมื่อกี้นะ
เพลงคู่
เมื่อกี้แม่ขอ เพลงของน้องแอนจริยามิตรชัยมา
เพลงอะไรอ่ะ
หงฟ้า
หงฟ้า
เดี๋ยวร้องคนละท่อนเลย
อุ้ยได้เลยเพิ่งฝึกมาเลยเนี่ย
เอางั้นเลยนะ
ได้
จะบินออนลาหรือไล่หงฟ้า จึงมาเรียบดิน เจ้าอยู่กองดินในเลย มา นี่หงหรือกระหังเนี่ย กีดกัน อะไร จึงได้ฝ่ายเมืองแมน เห็นแดนเห็นแควนกันดานว่าเป็นบ้าน งาม
ประสาทสี รู้ตอนนี้มีลมใจ
โอ้โหเสียงดีมากๆเลยลิเกตัวนี้
ด้วยเหตุไฉนและจึงได้เห็นถึงความอยาก
ร้องได้อารมณ์ด้วย
เน้นนะ ให้รักมีแต่ ละกัน
สุดยอด
คืนไฟ ในนา ต้องการด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า หลงเรา สีปัก ปักเยาสีปักเยา เต่าเต่าหำ
เออมีเกาหำด้วย
หำเป็นขี้กาก
เออ
ขี้กากกินหำ เราให้มันอะไร
เฮ้ย หงฟ้ามีแง่เกาหำไปที่กา
อ่ะกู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 เป็นขี้กากอ่ะ
เดี๋ยวไปรอที่เรือนท้ายสวนแล้วนะ
นี่ไปรอเลยนะ
เออเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวเราจะต้องแต่งงานกันแล้ว
อะ
โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวผมไปตามแม่ทัพอายันก่อน
โอเค เดี๋ยวรอนะ
ไว้เจอกันที่รัก